โอมปลุกปลุกลุกแล้วอย่านอน ครูกูสอนอย่าช้าสาลิกาเจ้าเอ๋ย อย่าเฉยเลยรา ครูสั่งเจ้ามา ให้รักษาคุ้มครอง ปกป้องเคหา ผู้ใดมีจิตคิดร้ายขอให้กลับใจเมตตา โรคภัยนานาขออย่าได้พบผ่าน ลาภและยศขอให้ปรากฏขึ้นทั้ง8ทิศ มิตรขอให้เกิดขึ้นทั้ง8ด้าน ผู้ใดเห็นหน้ากูแล้วขอให้มันรัก ผู้ใดทักกูแล้วขอให้มันหลง โอมมหาสาริกากรึงกระนัง ตาวังตาวามะมะเอหิสวาหะ ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธาก่อกำเนิดสรรพสิ่ง พูดถึงคำว่าสาลิกามันก็คือเรื่องของเสน่ห์นะครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เขานำมาใช้เป็นยันนะครูบาอาจารย์สมัยก่อนนำมาใช้เป็นยัน เรียกว่าให้เกิดเสน่ห์แก่ผู้ที่ได้รับไปเรียกว่าสาลิกาลิ้นทองก็มีการทำให้แบบคนพูดจาแล้วมีเสน่ห์มีคนชื่นชอบมีคนรักคนใคร่ถ้าคนนึกถึงนกสาลิกาเนี่ยมันจะเป็นนกที่สวยงามน่ารัก แล้วก็เสียงใส เขาก็เชื่อกันว่าเสียงของมันเนี่ยดึงดูดได้คือเวลามันร้องแล้วมันจะเรียกคู่เรียกอะไรมันก็สามารถจะเรียกให้มารวมตัวกันได้ แล้วก็คนได้ยินเสียงรู้สึกว่านกสาลิกามันดูน่ารักมีเสน่ห์ อันนี้เนี่ยเกจิสมัยก่อนก็เลยได้นำตัวของนกสาลิกาเนี่ยมาทำเป็นเครื่องรางของขลังด้วย ก็สามารถทำเป็นตัวนกเล็กๆขึ้นมา แล้วก็ลงคาถาเสกคาถาให้มีเมตตามหานิยมเหมือนกับสาลิกาทั่วๆไป ก็สามารถทำแบบเป็นเครื่องรางที่พกติดตัวไปได้ง่ายขึ้น นกสาลิกาที่เรียกว่าได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนี้เนี่ยก็ต้องเป็นของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย ซึ่งหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเนี่ยท่านก็เป็นพระที่ยังไม่ได้อยู่ในยุคที่เก่ามากนะครับเพราะท่านมรณภาพไปเนี่ยปี 2542 ท่านบวชที่วัดหนึ่งก่อนแล้วก็ตอนหลังชาวบ้านก็มีนิมนต์ท่านให้มาจำพรรษาที่วัดลำบัวลอยวัดลำบัวลอยนี่อยู่ตำบลท่าเรือจังหวัดนครนายก ท่านก็เป็นคนที่เข้ามาร่วมพัฒนาวัดบูรณะให้วัดนี้ดีขึ้น จากวัดที่แบบเป็นวัดเล็กๆ ที่เขาบันทึกไว้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี 2480 แล้วก็ท่านก็มาอยู่แล้วก็มาทำพัฒนาวัดนี้ขึ้นมาจนกระทั่งแบบได้รับความนิยมชมชอบเพราะเป็นที่พึ่งพาชาวบ้าน ท่านเป็นพระที่มีจิตใจดีโอวามารี เมตตาคน ใครไปใครมาท่านก็จะช่วยและท่านก็แบบท่านเป็นพระที่จะเก่งทางด้านของการรักษาโรคด้วยนะเพราะท่านศึกษาเรื่องของเวชวิทยาในการรักษาโรคแบบแพทย์แผนโบราณมา ท่านก็สามารถช่วยรักษาชาวบ้านหลายๆคนแล้วก็ทำให้เป็นที่พึ่งชาวบ้านในหลายๆทางคนก็จะนิยมที่จะมาหาท่านมากราบไหว้มาขอความช่วยเหลือจากท่านเยอะเขาว่ากันว่าไปหาท่านนี่ท่านรักษาให้ใครไม่มีตังค์กลับบ้านท่านให้ค่ารถกลับบ้านด้วยก็ถือว่าเป็นพระที่เป็นที่พึ่งของชาวบ้านจริงๆก็ทำให้วัดลำบัวลอยนี่กลายเป็นเรียกว่าศูนย์รวมของชาวบ้านในแถบนั้นเลยคือต้องบอกว่าพอคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่หนึ่งที่มันแบบมีความสงบสุขดีๆเนี่ย ก็จะเริ่มคิดถึงเรื่องการทำมาหากินการค้าการขาย อย่างที่เราบอกว่าในยุคหนึ่งสมัยสงครามสมัยที่มันลำบากเนี่ยคนก็ต้องคิดถึงเรื่องของการแบบคุ้มครองป้องกันกายเป็นหลัก จะหาเครื่องรางอะไรก็ต้องเป็นเรื่องคุ้มครองป้องกันกายเป็นหลักพอมาอยู่ในยุคที่มัน สบายมีน้ำมีข้าวอยู่กินไม่ต้องทะเลาะกับใครก็คนก็เริ่มคิดเรื่องการทำมาหากินการค้าการขายฉะนั้นก็ต้องหาเครื่องรางที่มาช่วยเสริมให้ค้าขายดีให้คนเมตตาก็แน่นอนสิ่งที่หลวงพ่อท่านทำออกมาให้ก็คือจะเป็น Salika ซึ่งนก Salika ที่ท่านทำมาเนี่ยในชุดแรกเนี่ยเขาว่ากันว่าทำมาตั้งแต่ปี 2500 น่าจะ 2505 2506 เนี่ยก่อนนั้นอีกแล้วก็ท่านก็ทำขึ้นมาเป็นนกคู่กันตัวเล็กๆนะครับก็นกคู่กันเนี่ยทำจากผงพุทธคุณก็ มีผงหลายอย่างรวมกันแล้วก็มาทำเป็นตัวรูปนกเนี่ยก็ใส่ในตลับเล็กๆแล้วก็จะมีสีผึ้งใส่ไว้ตอนนี้ศิษย์ของท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ในที่เล่าให้ฟังก็คือว่าท่านทำเนี่ยทำอยู่ด้วยการแบบท่านก็รวบรวมเอาบรรดาผงต่างๆที่เป็นที่จะมาใช้ในการสร้างเนี่ยซึ่งว่านยาบางอย่างเนี่ยท่านต้องให้คนไปเอาจากหลวงพ่ออีกท่านหนึ่งหลวงพ่อตีซึ่งอยู่ที่วัดที่ปราจีนบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในอาจารย์ของท่านถ้าไปคุยกับคนรุ่นนั้นจริงๆอ่ะท่านให้ลูกศิษย์ขี่ไปเอาไอ้ว่านกาฝากว่านอะไรที่อาจารย์ตีท่านเก็บไว้ให้เนี่ย ขี่ม้าไปเอาที่ปราจีนบุรีแล้วก็กลับมาเป็นกระสอบแล้วมาท่านมาบดมาผสมทำเองคือมันเป็นด้านมันเป็นใสขาวหมดแล้วก็มาทำบดผงนี้ขึ้นมาท่านลบถมเขียนอยู่คนเดียวจนเสร็จเรียบร้อยปั้นกดในพิมพ์ของท่านเรียบร้อยแล้วท่านก็ตากแดดจนแห้งเรียบร้อยลูกศิษย์บอกว่าก็เวลาที่เสร็จแล้วท่านก็จะเอามารวมอยู่ในบาตรพระถ้าเดาก็น่าจะมีสัก 300-400 ตัวได้ไม่เกินนี้แล้วก็จะเริ่มแจกชาวบ้านไปใช้ คือจริงๆตอนท่านเสกในอุโบสถเนี่ยนก Salika มันจะบินมาที่บนโบสถ์เนี่ยเยอะมากท่านก็บอกลูกศิษย์ว่าไม่ต้องไล่มันไปนะมันบินมากันเยอะมากคือคิดว่าเวทคาถาที่ท่านท่องที่บริกรรมเนี่ยมันเป็นเวทที่แบบมันเรียกนกเรียกสัตว์มันก็จะมีพวกนี้มาด้วยความที่มันรู้สึกว่าตรงนี้มีจุดที่แบบมีความเมตตาสูงก็จะบินมาแต่ว่ามันก็แบบมาเกาะตามหลังคาโบสถ์นะไม่ได้มาเกาะปากโลงอะไรที่เล่ากันในเรื่องราวที่แบบฟังดูแล้วตื่นเต้นมากมายเนี่ยคนก็เลยบางคนก็เรียกติดปาก Salika จับปากโลงแต่ถ้าไปถามคนรุ่นเก่าๆทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีแต่สาลิกาหลงรังความสาลิกาหลงรังก็คือนก Salika มันยังหลงรังมันเนี่ยมาหาเราอ่ะคือมันยังมาอยู่ที่ตรงเนี้ยเพราะมันหลงรังมันกลับรังไม่ถูกแล้วคือสาลิกาหลงรังด้วยความเสน่หา ก็วัสดุที่ท่านใช้มันมีตั้งแบบกาฝาก108ชนิดผงอิทิเจผงยันที่ลบถมจากตำราสิ่งเหล่านี้มันเป็นของที่แบบมันมีคุณค่าทางการเสน่ห์เมตตามหานิยมหมดคือมันเอามารวมแล้วต้องใช้ เรียกว่าวิชาในการทำเสน่ห์ขั้นสูงนะคือแบบวิชาทางเชิงขาวคือบอกว่าทำให้แบบ ให้มีเมตตามหานิยมสูงมากท่านต้องปลุกเสกอยู่องค์เดียวปลุกเดียวแล้วก็ทำอยู่นานกว่าจะสำเร็จเมื่อสำเร็จแล้วนำมาใช้ถึงได้แบบมันถึง ได้มีประสิทธิภาพสูงและมีความขลังมากเพราะว่าเมื่อคนเอาไปใช้แล้วเนี่ย มันดีจริงๆเวลาที่เขาไปทำค้าขายอะไรก็จะพกไว้ด้วยแล้วก็บางคนก็ถ้าไปใช้ในการเจรจาค้าขายนี่เขาก็จะเอาสีผึ้งเนี่ยแตะปากก็บอกว่าถ้าหญิงจะไปคุยกับลูกค้าหญิงให้วนซ้ายถ้าจะคุยกับลูกค้าชายให้วนขวาแล้วก็การเจรจาจะราบรื่นผู้คนก็จะแบบชื่นชอบเราพอท่านทำมาครั้งแรกก็เขาเดาว่ามีอยู่ประมาณสัก 40-50 คู่ได้ไม่เกินนี้ ทำออกมาแล้วก็ คนก็นำไปใช้ปรากฏว่าคือได้รับความนิยมชมชอบคนใช้แล้วค้าขายดีแม่คงแม่ค้าพ่อค้าแบบก็ค้าขายร่ำรวยกันดี ก็ มาหาท่านอีกให้ท่านทำอีกแต่ก็คนก็บอกนะว่านำไปใช้แล้วเนี่ยตลับเนี่ยมันเวลาที่จิ้มลงไปป้ายสีผึ้งเนี่ยมันไปโดนตัวนกบางทีก็หักไอ้ตัวก้านแล้วมันหักป้ายมันแบบมันตัวเล็กๆอ่ะมันอยู่ข้างในอ่ะท่านก็เลยทำตัวใหม่ขึ้นมาเป็นตัวที่เป็นนกเดี่ยวเป็นตัวเดี่ยวแล้วก็สูงตัวใหญ่หน่อยก็เป็นสาลิกาหลงรังรุ่นที่ปี 2509 ที่ท่านทำขึ้นมา คือวาระทำก่อน 2509 เนี่ยก็มีรุ่นที่เป็นประเภทคู่ นะก็คือแบบลักษณะเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นตัวนกเล็กๆอยู่ข้างในแล้วก็มีสีผึ้งอยู่เมื่อก่อนเขาใส่ในตลับแล้วก็รุ่นนั้นนะที่ว่าทำประมาณสักไม่เกิน50คู่เมื่อแจกจ่ายไปแล้วพอรุ่นหลังมาทำที่มาทำเป็นนกประเภทเดี่ยวก็คือ 2509 ก็ทำเป็นแบบนี้ แล้วรุ่นที่เป็นมาตรฐานจริงๆท่านจะมีอยู่แค่นี้ก็แบบว่าเรียกว่ามันมีจำนวนจำกัดและมันมีอยู่แค่นั้นแหละ ฉะนั้นพอมันเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วยังมีคนต้องการอยากได้อยู่เนี่ย มูลค่าก็เลยขึ้นมาจากการที่แจกฟรีอ่ะแจกให้คนใช้ฟรีๆนะ ปัจจุบันใครจะคิดบ้างว่า นกสาลิกาที่ทำเมื่อปี 2509 เนี่ยปัจจุบันตัวหนึ่ง6หลักตัวหนึ่งเป็นแสนไม่ธรรมดาแล้วหายากมาก ก็ ด้วยความที่มันมีจำกัดเนาะ พอแจกไปใช้แล้วเนี่ย คนใช้ดีก็ยังอยากจะให้มีอีกอยากจะให้แบบอยากจะได้อีกก็มาหาท่านอีกท่านก็แจกแจกแจกไปเรื่อย นะก็เลยบอกว่าการแจกไปเนี่ยบางคนก็นำไปใช้ไปจีบหญิงไปนู่นนี่นั่นอะไรก็ในเชิงเสน่หามากขึ้น แล้วก็คนเก่าเขาเล่ากันว่ามีคนหนึ่งนำไปใช้แล้วก็ไป ทำเสน่ห์กับหลานสาวของท่านเอง ตอนหลังท่านก็เลยบอกว่า ไม่แจกแล้วเพราะว่า ท่านกลัวจะไปทำในทางที่ผิดทำนองคองธรรมกัน ท่านก็เลยเลิกแจกก็เขาว่าตอนนั้นจะเหลืออยู่ในบาทสักไม่ถึง100ตัว นะครับแล้วก็ท่านก็เก็บเอาบาทนั้นไม่ซุกไว้ไม่ให้ใครละ จนทั้งท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยเจ้าวาดองค์ถัดมาก็ได้เห็นว่ามันเป็นของที่ดีน่าจะให้ชาวบ้านนำไปใช้ก็เลยแจกจ่ายไปให้คนได้ใช้ต่อจนหมดปัจจุบันก็ไม่เหลือที่วัดไม่เหลือแล้ว คือเครื่องรางของท่านเนี่ยอาจารย์ท่านหนึ่งที่สร้างมาแล้วเนี่ยข้อจำกัดในการใช้แทบไม่มีเลยว่าท่านจะสร้างอะไรขึ้นมาก็ตามไม่ว่าจะเป็นจระเข้โทนจะเป็น ประหลัดขีกสอนนารายณ์ เป็นเต่าเรือนทุกอย่างที่ท่านทำมาเนี่ยเป็นนก Salika เนี่ยไม่มีข้อห้ามใช้ได้ง่ายๆใช้สะดวกนะ ซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกว่าที่คนใช้ในสีผึ้งเนี่ย เขาเวลาจะไปเจรจาไปค้าขายอะไรเขาจะไปแตะปาก เอาสีผึ้งแตะปากนะ แล้วก็ถ้าจะพกเป็นเสน่ห์ก็คือพกไว้แล้วเอาน้ำหอมประพรมไว้ แล้วก็เสน่ห์มันจะออกมาให้เราเนี่ยเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ไปไหนก็จะมีคนแบบ รู้สึกรักรู้สึกชอบคนที่เขาบูชาไว้ ถ้าอธิษฐานทุกวันมีสามีสามีก็ไม่นอกใจมีภรรยาภรรยาก็ไม่นอกใจ นะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ขายก็บูชาไว้ก็ซื้อขายคล่องร่ำรวยเงินทอง นั่นก็เป็นเรื่องของเมตตามหานิยมเป็นหลักเขาก็จะมีคาถาที่ท่านให้มาก็เป็นที่ต้องควรจะต้องท่องทุกคืนคาถานี้เรียกว่าเป็นคาถาบูชาคาถาจะบอกว่าโอมปลุกปลุกลุกแล้วอย่านอนครูกุศลอย่าช้าสาริกาเจ้าเอ๋ยอย่าเฉยเลยรา ครูสั่งเจ้ามาให้รักษาคุ้มครองปกป้องเคหา ผู้ใดมีจิตคิดร้ายขอให้กลับใจเมตตา โรคภัยนานาขออย่าได้พบพาน ลาภและยศขอให้ปรากฏขึ้นทั้ง8ทิศ มิตรขอให้เกิดขึ้นทั้ง8ด้าน ผู้ใดเห็นหน้ากูแล้วขอให้มันรักผู้ใดทักกูแล้วขอให้มันหลงโอมมหาสาริกากรึงกระนังตาวังตาวามะมะเอหิสวาหะ อันนี้เป็นคาถาที่ต้อง ท่องทุกคืนจะช่วยให้ความศักดิ์สิทธิ์ อยู่ดีมากแล้วก็เวลาจะพกใช้จะอะไรเนี่ยเขาบอกต้องเรียกใช้บ่อยๆจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ เวลาจะพกใช้จะมีคาถาปลุกเสก ก็คือว่าเขาจะเอามาแล้วก็ท่องว่า วันนะวันนาสาริกาโยพุทธังสีโรวหะมะมะ นี่เป็นคาถาปลุก แล้วก็สามารถพกติดตัวไปได้ สาริกาก็จะช่วย ให้ท่านมีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่ของผู้คน โอมปลุกปลุกลุกแล้วอย่านอนครูกุศลอย่าช้าสาริกาเจ้าเอ๋ยอย่าเฉยเลยราครูสั่งเจ้ามา ให้รักษาคุ้มครองปกป้องเคหา ผู้ใดมีจิตคิดร้ายขอให้กลับใจเมตตาโรคภัยนานาขออย่าได้พบผ่าน ลาภและยศขอให้ปรากฏขึ้นทั้ง8ทิศ มิตรขอให้เกิดขึ้นทั้ง8ด้าน ผู้ใดเห็นหน้ากูแล้วขอให้มันรักผู้ใดทักกูแล้วขอให้มันหลงโอมมหาสาริกากรึงกระนังตาวังตาวามะมะเอหิสวาหะ นั่นก็คือเรื่องราวของเครื่องรางของขลังที่มีคุณค่า ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ถ้าท่านชอบชื่นชอบในเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกด subscribe ในช่องใหม่ของเราด้วยคือช่อง HuaronTV นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วถ้าอยากทราบเรื่องอะไรตรงไหนก็ inbox มาบอกได้นะครับเดี๋ยวเราจะพยายามจัดหาให้ ขอบคุณครับ